มนุษย์เราทุกคนต้องการเวลาและเงินที่มากพอในการใช้ชีวิตนะคะ เราปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเงินไม่มีความสำคัญกับการใช้ชีวิตนะคะ เงินไม่ใช่ทุกอย่างของชีวิต แต่การใช้ชีวิตต้องใช้เงินนะคะ มีเงินอย่างเดียวไม่มีเวลาก็ไม่สามารถไปทำอะไรได้นะคะ ไม่สามารถไปพักผ่อนได้ บางคนนะคะ มีเงินเยอะมากแต่ไม่มีเวลา เพราะว่าทำงานหนักมากๆ รายได้เยอะมาก แต่ไม่มีเวลาในการใช้ชีวิตนะคะ บางคนไม่มีทั้งเงิน ไม่มีทั้งเวลานะคะ อันนี้น่าเป็นห่วงมากๆ เราทุกคนเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตนะคะ เพื่อออกไปท่องโลกกว้าง ความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เราเกิดมาเพื่อจะให้เราได้ในสิ่งที่เราต้องการนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเราอยากจะมีรายได้ที่มากขึ้น ชีวิตที่มั่นคงขึ้น ชีวิตที่มีอิสรภาพขึ้น เราก็ต้องหารายได้ให้มันมากพอที่จะใช้ชีวิตใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นรายได้ทางเดียวมันอันตรายมากๆนะคะ นอกจากจะไม่พอกับรายจ่ายแล้วยังจะทำให้เราเป็นหนี้เป็นสินอีกด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าอยากจะมีรายได้เพิ่มขึ้น เราควรจะหารายได้เสริมโดยการ สร้างกระเป๋าที่2ที่3ขึ้นมานะคะ โดยการทำอาชีพเสริมขึ้นมาเพื่อจะให้เรามีรายได้หลายๆช่องทางจะได้ไม่อันตรายต่อการใช้ชีวิตนะคะ และแถมยังไม่พอ ถ้าเราทำธุรกิจที่สามารถทำให้เรามีเวลาว่างได้ด้วย มีเวลามาใช้ชีวิตแบบนี้ค่ะ มันก็จะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น เป็นชีวิตที่ทุกคนต้องการใช่ไหมคะ อยากไปไหนก็ได้ อยากทำอะไรก็ได้ อยากได้อะไรก็ได้ โดยที่เราไม่ต้องห่วงหน้าพะวงหลัง ไม่ต้องคิดว่า เฮ้ย วันนี้เงินจะพอไหม ทานอาหารทีต้องมานั่งดูเวลา นั่งดูราคาว่า ราคาเท่าไหร่ มีเงินในกระเป๋าพอที่จะจ่ายไหม แบบนี้ค่ะ ถ้าเรา อยากมีชีวิตที่ดี และอยากจะมีชีวิตที่ไม่ต้องขัดสนนะคะ ทุกคนต้องหารายได้เพิ่ม ทุกคนต้องสร้างรายได้เพิ่มนะคะ ใครสนใจอยากจะสร้างรายได้เพิ่ม อยากจะทำธุรกิจเสริมนะคะ สามารถทักมาหาเจี๊ยบได้เลย วันนี้ทาง indeem ของเรานะคะ มีโค้ช มีครู มีพี่เลี้ยงคอยสอนงานให้พี่ๆจนกว่าจะเป็น ไม่ต้องกลัวนะคะ ว่าจะทำไม่ได้ทำไม่เป็น เพราะว่าเราอ่ะจับมือทำเลยนะคะ จับมือสอนกันเลย ถ้าพี่ๆไม่เป็น เรายังไม่ปล่อยให้พี่ๆออกไปทำงานนะคะ สอนจนกว่าจะเป็น ไม่ต้องกลัวค่ะว่าจะทำไม่ได้ทำไม่เป็นนะคะ คิดดูนะคะว่าขนาดเจี๊ยบเองอ่ะเป็นคนที่พูดไม่เก่งเลยอะค่ะ ยังสามารถพัฒนาตัวเองให้พูดเก่งได้เนาะ ตอนนี้ก็ยังไม่เก่งนะคะ แต่ก็สามารถพัฒนาตัวเองได้ไปอีกเรื่อยๆนะคะ indeem อะค่ะ เป็นอะไรที่แบบตอบโจทย์มากๆนะคะ พัฒนาทั้ง mindset ความรู้ความสามารถของเรานะคะ อะไรที่เราไม่เคยรู้เราก็ทำได้นะคะ อะไรที่เราไม่เคยรู้มาก่อน เราก็มารู้ที่ indeem นะคะ เพราะฉะนั้น indeem เป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์ให้เจี๊ยบมากๆเลยค่ะ ถ้าใครสนใจอยากจะหารายได้เสริม อยากสร้างรายได้ อยากมี อิสรภาพทางด้านการเงิน อิสรภาพทางด้านการใช้ชีวิตนะคะ ทักมาหาเราได้เลยนะคะ เรายินดีให้คำแนะนำค่ะ วันนี้แค่นี้ก่อน สวัสดีค่ะ